สอนรับของฟรีจากแมพ N H L Blast ของชิ้นแรกที่เราจะไปหาก็คือไม้ไอซ์ฮอกกี้นะคะ ให้เรามายืนตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ เงื่อนไขของการรับก็คือเราต้องมีเลเวลถึงเลเวลสิบ วิธีการได้รับเลเวลก็คือการที่เรามาเล่นไอซ์ฮอกกี้แบบนี้นะคะ วิธีการเล่นคือเราต้องตีลูกฮอกกี้ให้เข้าโกลของเขาแบบนี้ค่ะ เล่นแบบนี้จนจบเกมเลยนะคะ เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเลเวลสิบเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ไม้ไอซ์ฮอกกี้มาแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นหน้ากากลูกไอซ์ฮอกกี้ ให้เราขึ้นมาบนนี้เลยค่ะ อ่ะ มันลื่นนิดนึงนะคะ กดเลยค่ะ ให้เราเลือกหน้ากากที่ชื่อว่าทองนะคะ กดสวมใส่ แล้วเราก็เข้ามาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ กดถ่ายรูปเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับของสองชิ้นนี้ ส่วนตัวเราชอบหน้ากากนะ เรารู้สึกว่ามันแบบ อืม เท่ดี ไม่ค่อยมีแบบนี้ด้วย กดติดตามเราไว้ได้นะ เราลงคลิปทุกวันจ้า